สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ที่ไหนกัน
อยู่ที่ปักกิ่งค่ะ
北大 ซุยเรามาทำอะไรกัน เรามาทำอะไรกัน
เรามาเรียนหนังสือวันนี้เรียน philosophy กันนะคะ
สนุกไหมคะ
สนุกแบบเยอะ
ก็ตอนนี้นะคะเรามาแลกเปลี่ยนหนึ่งเทอมกันที่มหาวิทยาลัยเป่ยต้า แล้วก็มาเหมือนแบบใช้ชีวิตด้วยอะไรอย่างนี้หนึ่งเทอมแล้วก็วันนี้เราก็เลยมาทำ vlog ให้ดูว่าแบบวันนี้ที่เรามาเรียนเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมีไปเที่ยวด้วย แบบไปเที่ยวกันเอง ก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าแบบ vlog นี้มันจะเป็นยังไง จะสนุกขนาดไหน
เย้ไปเจอกันเลย
อยากไปฝรั่งเศส
แต่เพื่อนอยู่จีน ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเข้าไปเรียนในคาบต่อไป หมายถึงว่าคาบเดิม <laughs> แต่ว่าเป็นหลังพักนะคะ เพราะว่าเราได้เบรกประมาณ 10 นาทีนะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือต้องเข้าเรียนแล้ว แล้วก็เดี๋ยวพอเราเรียนเสร็จคาบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปอิสข้าวที่ไหน
ไปกินข้าววันนี้จะไปกินข้าวที่ต้าชื่อถังก็คือโรงอาหารใหญ่ของที่มอ
ซุยเดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าหลังจากเราเลิกคาบแล้ว แล้วเราไปกินข้าวที่ไหน ตอนนี้นะคะเราก็เลิกเรียนแล้ว แล้วก็ตอนนี้เราจะไปไหนต่อ เราจะไปไหนต่อ
ไปกินข้าวกลางวันกัน
ที่
เราจะไปกินกันที่ต้าเฉียทอง
ชื่อจะบอกว่าแบบต้าชื่อทางของเราคือแบบใหญ่มาก
หรูมาก
ใช่ มี3ชั้น ขออวดมี3ชั้น แล้วก็อาหารใช้ได้อยู่ แล้วก็ราคาถูกกว่าข้างนอก
ชื่อแต่บางอย่างก็แพง
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ต้าฉือทางนะคะทุกคน หนาวไหมคะ หนาวไหมคะ
หนาวยี่
หนาวยิ่ว
แต่ว่ามันอุ่นกว่าวันก่อนหน้าเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ
ชื่อ
มันดีกว่าเดิม
ก็คือแบบวันก่อนอะหิมะตกเว้ยที่ปักกิ่งก็คือแบบโชคดีเกิน
เริ่มชิน
ใช่ น่าจะเป็น feel แบบหิมะสุดท้าย
ตกแบบแหกทุกพยากรณ์
ใช่ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูว่าแบบวันก่อนอะมันเป็นอย่างไร
นี่หิมะยังอยู่
ใช่ใช่หิมะยังอยู่
Purchase your tracks today.
ที่ตรงนี้ก็มีเธอ เราอะก็กำลังจะเดินไปซื้อข้าว นี่ทุกคน นี่คือเสือเชิงขาที่พวกเรามี
ปิดรูป
ก็ ชื่อ เพราะว่าหน้าค่อนข้างบานมากๆในบัตร เราอะก็กำลังจะมาตามหาว่า วันนี้เราจะกินอะไร วันนี้เธอจะกินอะไร
วันนี้ ยังไม่รู้เลยแต่ว่ากำลังเลงอยู่ว่าอยากกินอะไรแบบอุ่นๆร้อน
ใช่ เพราะวันนี้อากาศค่อนข้างเย็นเล็กน้อย แล้วเราไปหาข้าวกินกันนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้กินอะไรนะคะ เราก็แบบได้ซื้อข้าวมาแล้ว แล้วก็นี่คือข้าวที่เราซื้อมา อันนี้เป็นเหมือนแบบ ไก่ทอดซัมติงอะ แล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นแบบหมูผัดไม่ก็เนื้อผัด ผมให้เรากินฟรี
ๆมันจิ้ม มัน feel เหมือนผัดมาม่าแต่ว่าอร่อย
ใช่ แล้วก็ตอนนี้ทุกคนก็คือแบบแยกย้ายกันไปซื้อข้าวกันอยู่ ของปรุงก็คือประมาณทั้งหมดอ่ะ14หยวน ก็คือถือว่าถูกมากๆนะ ถ้าแบบออกไปกินข้างนอก ก็คือแบบไม่ได้ราคานี้แน่นอน แล้วก็เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันว่าเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ หรือว่าถ้าไม่ได้ไปไหนแล้วก็อาจจะจบ vlog วันนี้ไว้เท่านี้ แล้วก็เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ พวกเรามาซื้อของกันที่เชาชื่อในมอของเราเองก็คือที่เนี่ยข้อดีของมันก็คือของถูกกว่า
ข้างนอกเยอะมากๆ
ข้างนอกเยอะมาก ก็คือแบบน้ำยาอย่างเงี้ยพวกแบบน้ำยาซักผ้าอะไรแบบเนี้ย ก็คือเราซื้อที่เนี่ยถูกกว่าข้างนอกแบบเยอะมากแล้วก็คุ้มมาก ใช่ไหม
Do you want a
มีแบบมีขนมแนะนำไหมเรามาแนะนำขนมจีนไหม
巧克力
เดี๋ยวเราจะมาแบบ favorite ขนมของเพื่อนๆคนละหนึ่ง อย่าง
Yes, yes, yes.
ได้ โอเค
Let's go.
ไปดูกันเลย ของน้องแพรวาคืออะไรคะ
คือเลสิ่งนี้
มันคือเลรสเนื้อใช่ปะ
มันเป็นแบบสเต็กเนื้ออะไรแบบนี้แต่คือเริ่มจากการที่ว่าอยากกินเลแผ่นหยักสีเหลืองแต่ว่าที่นี่ไม่ขายเราก็เลยหยิบมั่วๆเอาเลแผ่นหยักเหมือนกันเราก็ได้รสนี้มากินแล้วมันอร่อยมากเก็บไม่ได้แล้วอะ
ส่วนของปรุงนะ ก็คือแบบจริงๆอ่ะปรุงรู้สึกว่าเลแตงกวาก็อร่อยเว้ย คือมันจะรสชาติแบบ feel คล้ายๆเลสาหร่าย แต่มีกลิ่นแตงกวาเยอะๆ ก็คือถ้าคนชอบแตงกวาก็คือชอบเลย แต่ถ้าคนไม่ชอบก็คือไม่อย่ากินกินอย่างอื่น
แต่ว่าไม่ชอบเราก็เลยไม่กิน
เดี๋ยวเราไปดูของคนอื่นต่อว่าแบบเพื่อนชอบกินอะไร
โดบค่ะ
โดบโดบโดบคืออะไรคะ โดบยาสระผมเหรอคะ
เขียวคลี
มีของมินนี่คืออะไร
โดฟเท่านั้น
นี่
สายช็อกโกแลตต้องกินโดฟ
แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยใช่ไหม
Yes.
ตอนนี้เรากำลังจะกลับที่พักแล้ว
โรงแร
เรากำลังจะกลับที่พักแล้ว
ม เฮ้ย
เย้ เจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะทุกคน
เย้ ไปกันต่อ
สวัสดีจ้า วันนี้เราจะไปไหนกัน
เราจะไปเที่ยวเนื่องในวันเกิดของ
ชาเดย์เย้ เราจะไปถนนคนเดิน something ที่มันแบบมีของกินเยอะๆ
ชื่อว่า南锣鼓巷
ใช่ แล้วก็มันแบบไปไม่ไกลมาก แต่ก็ไกลอยู่ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะห่างจากที่ที่เราอยู่ แต่ว่ามันมี M บ้านเขาเรียกอะไร รถไฟใต้ดินอะเออ
MTR
MTR เราก็จะนั่ง MTR ไปกัน แล้วเดี๋ยวก็ไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
เออหลิง เออหลี
โก เรากำลังจะไปไหนต่อ เรากำลังจะต้องไปไหนต่อ
เรากำลังจะไปถนนคนเดินชื่อว่า
ซื้อว่า
หนาหลัวกู่เซี่ยง
ซื้อที่นั่นจะมีอะไรบ้าง
ก็คือจะมีแบบ feel คาเฟ่มันเป็นถนนคนเดินที่เก่าแก่มากๆในปักกิ่ง มันก็จะมีร้านค้าเยอะมาก มีพวกแบบของฝากอะไรแบบนี้ด้วย
ชื่อ ไปเจอกัน ที่ถนนคนเดินเลยนะคะทุกคน สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะตอนนี้
ตอนนี้ เราอยู่กันที่ถนนคนเดินแล้วนะคะทุกคน
ใช่
คนเยอะสุด
เยอะแบบชนิดว่ามาก
ๆ ชื่อ คนเยอะมากๆ
แบบ <laughs> มองไม่เห็นข้างทางว่าเขาขายอะไรอ่ะ
ใช่ คนเยอะเกินอ่ะ ทุกคน คนจีนเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะทำอะไรบ้างที่ถนนนี้
โอเคครับ ไปดูกัน
ไปดูกัน
เขานินทาเราเหรอ
ตอนนี้นะคะ พวกเราก็กำลังเดินกันอยู่ แต่ว่าอากาศเป็นไง อากาศเป็นไง
หนาวยังอ่ะแบง4 องศาแต่ว่าเหมือนติดลบ
4 องศา ทุกคนรู้สึกยังไงบ้างคะ
หนาวมากหนาวสั่นเลย
ติดแล้วติดแล้ว
หนาวอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้
ตอนนี้คือหนาวมาก หนาวกว่าเมื่อวานอีกทุกคน วันนี้ตอนแรกคือเรากะจะแบบไม่เอาเสื้อโค้ทออกมาเลย เพราะเราคิดว่ามันชิล แต่ว่าดีแล้วที่เอาออกมา เพราะไม่งั้นเราอาจจะแบบแข็งตาย ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
เขาทำขวดน้ำอ่ะใช่ปะแล้วพอมันวาง
อยู่ร้าน ร้านอะไร
ร้านอะไรสักอย่างที่มันเป็นไม้ๆ เรากำลังรออาหารอยู่เพราะเราสั่งไปแล้ว
ใช่แบบเวลาแบบขวดมันเย็นแล้วเว้ยอะปกติก็จะวางไว้มันจะแบบ
ดินเนอร์ดินเนอร์ซื้อ ตอนกี่โมง
เปื้อนน้ำอ่ะเปื้อนเป็นแบบ
ตอน นี้กี่โมง 6:53 คนเยอะมาก
น่ารัก
และเน็ตก็เลยแบบช้ามาก
เด็กช้ามาก
ก็คือใครจะมา หมายถึงว่าถ้ามาเที่ยวก็แนะนำให้ซื้อแบบพวกซิมมาจากไทยอะ
ใช่
แต่ว่า
ไม่งั้นจะใช้อะไรไม่ได้เลย
ถ้าคนมาอยู่ที่นี่ก็
ก็สู้
ต้องซื้อซิมที่นี่
ๆก็ต้องสู้
นี่ รออาหารมารออาหารมา เดี๋ยวอาหารมาจะถ่ายให้ทุกคนดูอีกรอบนะคะ บ๊ายบาย
ปวดคนดีว่ะ
อัน ตอนนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา กำลังจะกลับ
กลับ
แล้ว เรากำลังจะกลับแล้ว
เราแวะดูถังหูลู่แต่ว่าสึกควาย
แต่เราก็เคยเจอถูกกว่านี้ไง
เพราะฉะนั้นเราไป
ตอนนี้เรากำลังหาทาง
20:15
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
เรากำลังหาทาง กลับ อุ้ยเราเจอแล้วเราเจอทางกลับบ้านของเราแล้วทุกคนเราเจอสถานีแล้วไปเจอกัน ที่ไหนสักที่ถ้าได้หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายค่ะ เย้ในที่สุดพวกเราก็คือออกจาก ตรงนั้นที่แบบคนเยอะๆอะ
จะเป็นลม
เพราะวันนี้คือแบบอยู่ๆก็คือคนเยอะมากแล้วเราก็ไม่รู้ว่าทำไมคนมาถึงเยอะขนาดนี้
น่าจะเพราะว่าแบบวันเสาร์แล้วมันเป็นที่เที่ยวเพราะฉะนั้นกรุณามาเที่ยววันธรรมดา
ใช่ทุกคนก็คือตอนนี้เรากำลังจะกลับโรงแรมแล้วแล้วเราก็จะปิด vlog แล้วทุกคน 2 วัน
ใช่
เมื่อวานเรียนแล้วก็วันนี้แบบ birthday นิดหน่อยแล้วก็มาเที่ยวกันกับเพื่อนๆนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
ไว้เจอกันคลิปหน้าถ้าอยากรู้อะไรก็กดไลค์กดแชร์
ไปรอดูกันคลิปต่อไปว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนะคะ
มีอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายปิดกล้องให้หน่อยปิดกล้องให้หน่อย